สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ไฮไฮคุณป๊อปคุณป๊อป
คุณป๊อป
ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
26ค่ะ
โอเคจ้า
ค่ะ
ป๊อปว่ามาปัญหาคือ
พอดีว่าแฟนหนูอะค่ะเขาชอบเล่นบทบาทสมมุติเป็นตัวละครต่างๆอะค่ะ
เวลาไหน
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 เวลาปกติค่ะบางทีเขานั่งทำงานอยู่เขาก็แบบลุกขึ้นมาโอเคฉันจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ อืมอืม
หรือว่าบางทีเขาก็จะกลายเป็นเสือเป็นคิงคองบางครั้งอะค่ะคือหนูก็โดนลูกหลงจากการเล่นของเขาไปด้วยเพราะว่าเวลาบางทีถ้าสมมติเขาเป็นคิงคองอย่างเงี้ยเขาก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็แบบตีอกตัวเองแล้วก็แบบทุบลงมาที่เตียงซึ่งบางทีถ้าหนูนั่งอยู่ที่เตียงเขาก็จะแบบบางทีมันก็โดนขาหนูโดนตัวหนูอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
มีอะไรเป็นตัว
แล้ว
trigger ไหมครับอย่างเช่นดูหนังอยู่แล้วเห็น
ไม่มีค่ะไม่มีเหมือนไม่เลยคือเหมือนกับบางทีเขาไม่ใช่ค่ะคือเหมือนเขาชอบเล่นแบบเนี้ยคือบางทีเขานั่งทำงานอยู่เขาก็ลุกขึ้นมาแบบอ่ะเล่นเป็นเสือแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบมาข่วนๆหนูนิดนึงมากัดกัดหนูนิดนึงแล้วเขาก็กลับไป
ไม่มีปี่มีขลุ่ย
น่ารักออก
ทำงานต่อ คือ <laughs> บางอันมันก็พอรับได้ค่ะถ้าสมมติว่าเราไม่เจ็บตัวถ้าแบบถ้าบางทีเขาเล่นเป็นนักร้องเขาร้องเพลงเขาหันมาแบบขอมือเธอได้ไหมอะไรเงี้ยหนูก็โอเคอ่ะเล่นด้วยแต่แบบพอมัน
เออ ไม่เวลาเขาเป็นเสือมางับงับอะไรอย่างเงี้ยน่ารักจะตาย
เขาไม่ค่ะเขากัดแบบเจ็บนะคะมันเป็นรอย
หรอ
ใช่ซึ่งบางทีหนูก็ร้องไห้อะไรเงี้ย
แล้ว อ๋อเหรอแล้วเขาเล่นกันเองแบบในที่ private ไหมหรือเขาไปเล่นนอกบ้าน
ใช่ค่ะ private เล่นในบ้านเล่นในบ้านเล่นในรถอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคเล่นในบ้านยังดีนะ
อืม
ค่ะหนู
เออ
แฟนเป็นคนไทยไหมครับ
ก็เลยเป็นคนอเมริกันแต่ว่าเชื้อสายไทยค่ะก็พูดภาษาไทยกัน
อ๋อก็พูดภาษาไทยกัน
อ๋อ เขาเล่นอย่างนี้กับคนอื่นป่ะ
ไม่ค่ะเขาเล่นแต่กับหนู
เห็นมาเขาก็ให้เราเป็นความพิเศษไงนี่คุณป๊อปจากอเมริกาเหรอ
ใช่ค่ะ
ไวรอด
อ่ะแล้วคำถามวันนี้คือ
คำถามคือหนูอยากรู้ว่าแฟนหนูเขาปกติไหมคะแล้วหนูควรจะรับมือกับเขายังไงเพราะว่าหนูถามเพื่อนมาเพื่อนก็บอกว่าแฟนเขาไม่เป็นแต่หนูคิดว่าหนูรับเขาได้แต่ว่าหนูแค่ควรจะรับมือยังไงกับเขาดี
เออ
โอเค
เคยเล่นสวนไปเปล่า
หนูก็คิดในใจว่าหนูจะเล่นหรือเปล่าแต่หนูทำไม่ได้อะพี่หนูว่ามันดูไม่ปกติป้าอยู่ดีๆก็แบบมันไม่ได้อ่ะ
ตัวละครอะไรที่คิดว่าเพี้ยนสุดแล้วที่เป็นมาแล้วเราไม่โอเคคิงคองวะ
หนูรู้สึกว่า ใช่คิงคองเพราะว่ามันทำให้เราเจ็บตัวใช่ค่ะ
เล่นแรง อืม ร่างคิงคองเล่นแรง
อืมถามใครก่อน
ถามพี่อ๋องก่อนค่ะ
โอเคพี่มองว่าเรื่องเนี้ยน่ารักดีแต่พี่ดันเป็นคนชอบเล่นอะไรแบบนี้ด้วยไงนึกออกไหมคือพี่อะเป็นฝั่งแฟนของคุณป๊อปอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ชอบเล่นแบบ musical กับแฟนพี่มากแล้วบางทีแฟนพี่ก็รับมุกบ้างไม่รับมุกบ้างแล้วพี่ก็ไม่สามารถเล่นแบบนี้กับคนอื่นได้เพราะพี่อายเขานึกออกปะ เนี่ยคือความพิเศษของคนเป็นแฟนกันที่มันจะมี
ค่ะ
moment บาง moment ที่ มันน่ารักมากเลยอะถึงแม้บางทีเขาจะเล่นแล้วเราเจ็บตัวก็ตามนะแต่พี่มองว่ามันน่ารักมากเลยแล้ววันหนึ่งถ้าเขาไม่เล่นอ่ะเธอจะคิดถึงรู้ป่ะป๊อปมองให้มันเป็นแง่ดีบางทีถ้าเล่นแรงเธอก็ต้องพูดโอ๊ยอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บเล่นค่อยๆหน่อยก็พูดให้มันดูเป็นอีกสไตล์น่ารักไปแต่บางอันที่เรารับมุกได้เขาเล่นไปคิงคองมาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเธอก็ต้องรับบทเป็นใครเป็นนางเอกของเรื่องคิงคองอ่ะเธอปล่อยฉันนะปล่อยฉันออกไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปล่ อยฉันช่วยด้วยเล่นตอบเขาบ้างดูนึกออกปะหรือถ้าเขาเล่นเป็นเสือเป็นสิงโตมาเธอต้องรับบทเป็นนางเอกเรื่อง
อืม ค่ะ
Lion King ฮ่า
อืม
สเป็นยาร้องตอบกลับไปร้องตอบกลับไปด้วยความน่ารักเขามีบทบาทอะไรอีก
ค่ะ มีเป็นซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์แมน
อ่ะซูเปอร์แมนเราก็ต้องเป็นเจนหรือเป็นใครเป็นนางเอกซูเปอร์แมนชื่ออะไรไม่รู้ล่ะ
อื ม
เออก็ต้องเป็น
เจนนั่นเป็น
ค่ะ
เออ
เมียทาซานมั้ง
เออเป็นทาซานอ่ะจำผิดฉันชอบเล่นทาซานด้วยไงเรื่องนึกออกปะเราก็ต้องสวมบทบาทลองรับบ้างไม่รับบ้างน่ารักดีถามว่าเขาปกติไหมพี่ว่าเขาปกตินี่คือเสน่ห์ของแฟนเราที่เป็นเสน่ห์ที่บางหลายๆบ้านต้องการด้วยนะเธอมันน่ารักดีออก
<laughs> ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ
หนาลองดูลองดูลองไปศึกษาบทต่างๆเพิ่มเติมถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวพี่ list ให้
โอเคค่ะ
ต่อไปนี้ถ้าเขามาเล่นเสือให้เราร้องกลับไปว่าฮ่าสเปนยาตอบกลับไปเลยเชื่อพี่เขาจะตกใจนิดหน่อยแต่เขาจะแบบเลิศจริงๆ
เออ
ได้ค่ะ
อืม
อ่ะใครต่อ
พี่หอมค่ะ
ถ้าเขาเล่นเราเจ็บเอาถาดตีหัวแล้วบอกกูเป็นกัปตันอเมริกา
โล่เหรอนั่นคือโล่เหรอ
ไม่ ไม่ต่างจากกูเลย
เราว่าน่ารักเล่นกับเขาไป
ได้ค่ะ
น่าร
แต่ถ้าเจ็บัแต่พี่เป็นคนไม่ชอบเล่นต่อสู้กับแฟนนะพอพี่เจ็บ
ก
ใช่หนูก็ไม่ชอบ
ตัว แล้วผิวพรรณพี่จะเป็นรอยมันจะรักษายากพี่จะไม่ชอบเล่นแล้วก็พี่จะ
อืม
ค่ะ
ใช้เป็นการงอนเพราะว่ากูไม่เล่นเดี๋ยวผิวกูเสีย
อืม
อันนี้แล้วแต่อยากจะเล่นสนุกกับเขาก็ได้หรือว่าจะแบบถ้าเล่นเจ็บอันนี้ไม่เล่นจะงอน
ค่ะ
เอออันไหนเจ็บก็พูดโทษเจ็บอะไรอย่าง
อืม
เจ็บ
ได้ค่ะ
เงี้ยเออ
อ่ะพี่เผือก
ต้องมีตกลงครับว่าร่างไหนออกไม่ได้ครับร่างไหนที่ห้ามปล่อยออกมาครับ หรือให้โควต้าว่าคิงคองออกได้แบบเดือนละหน
อืม
คือเอาตัวที่มีปัญหาเนี่ยเคลียร์ตัวที่มีปัญหาเพราะผมเชื่อว่า ตัวน่ารักอ่ะมันน่าจะออกบ่อยครับแต่ว่าตัวคึกอ่ะก็ตัวดีดที่ทำเราแรงๆอันนี้ต้องเคลียร์เพราะเธอคิงคองไม่โอว่ะถ้าคิงคองฉันให้เดือนละหนไม่งั้นไม่ไหวเหมือนกันเจ็บถ้าเขาเป็นคนน่ารักเขาน่าจะเข้าใจนะ
อืม อืม
แต่ถ้าเขายังคิงคองต่อทุกวันเนี่ย กูก็ต้องแลกบ้างแล้วทีเนี้ยมึงเจ็บนะอีบ้า
ไม่แล้วเราไม่มีท่าไม้ตายเลยเหรอป๊อปมีท่าไม้ตายปะ
ส่วนมากหนูก็ร้องไห้เพราะว่าคือหนูไม่อยากเล่นแล้วเพราะว่าถ้าหนู
นี่ร้องไห้แล้วนะเว้ย
นี่
พูดแค่ว่าเจ็บเขาก็ไม่หยุดต้องร้องไห้
เธอสามารถทำอย่างนี้ได้ปะนิ้วอ่ะนิ้วเท้าอ่ะหนีบเนื้อกูมีท่าไม้ตายสองท่าเพราะมือเราจะถูกล็อกใช่ไหมนิ้วเท้าเราอ่ะหนีบเนื้อ
อ๋อหนีบแล้วบิด
ใช่
มันเจ็บเหมือนกัน
อันที่สองถ้ามีพื้นที่จับขาเขาขึ้นมาแล้วเอาขาของเราอ่ะแหย่ดาก
หอม
จิ้ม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  นี่ฉันมีอันนี้ท่าไม้ตายคือแพ้เลย
คือเขา
ไม่นะ ฉันยึดสันติวิธีนะยึดสันติวิธีถ้าเริ่มเล่นแรงแล้วให้ร้องเพลงอะไรก็ได้กลับไปแกเชื่อฉัน
เขาโทรมาจากอเมริกาเพื่อได้เทคนิคเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้หนีบหนังคน
เพลงอะไรดี
นี่หนัก
เนี้ยเหรอ
มึงฝึกมันโอ้ยมันเจ็บมากเลยนะบอกเลย
แกคิดเพลงไว้ในใจเลยให้มันเข้ากับเรื่องราวร้องกลับไปดังๆเขาจะตกใจเว้ย
เห็นไหมทั้งเจ็บทั้ง น่าจะเป็นยา
เออจริงๆอยากให้แฟนแบบสวมบทช่างแอร์บ้างอะไรบ้างก็ไม่มีเลยอะ
ช่างแอร์แต่ว่ามาทุบนะไม่ได้มาซ่อม
<laughs> เร็ว
พุทธอพุทโธอย่าลืมโทรนะ